จุดละ
ครับ วันนี้มาแข่งบอกไฟ
เราจะได้จุดละ
บอกไฟดอกนะครับ ชนิดโลกโหด นี่บรรยากาศครับ
โอเค
เบอร์ที่สิบหกนะครับพร้อมแล้วจุดได้เลย
นี่ เริ่มอัดที่บอกที่สิบหกนะครับ
เอาจึงจึงขึ้นเรียบลงเรียบ
เป่าแล้วครับ
เริ่มแล้วนะครับบอกที่สิบหกนะครับตะกี้บอกที่สิบห้าเขาหยุดไปก่อน ที่สิบหกพร้อมแล้วจุดได้เลย
อ่ะจุดแล้วครับ
บอกที่สิบหก
ครับพร้อม สู่สายตาคณะกรรมการและก็สู่สายตา สำหรับบอกไฟมาแล้วนะครับเอา คะแนนนะครับ
ตอนจุดนะครับ โฮมสองกำอ๋อขึ้นนมแต่ลงเรียบ
แปดสิบคะแนนเนาะ
เออ
บอกที่สิบเจ็ดครับ สุมาเดินครับเพิ่งกลับมาอัด เออ ตกถังเนอะ
อ๋อ รับผ่านสายตาคณะกรรมการแล้วครับ
อันถ้ารอดไปมึงก็ถึงเนาะอันนี้ก็ได้แค่เสียนวลนะครับผม
โอ้ถ้าผ่านนี้โอ้คะแนนได้นำสูงสุดนะครับเสียดายเสียดาย
เสียดายขนาด
เสียดายมาชุดสุดท้ายนะครับ
ไอ้ใหญ่อ่ะเนาะ
สิบคะแนนเนาะ
ครับโอเค
ต่อไปที่บอกที่สิบแปดนะครับ
เอาสาวแปด
บอกที่สิบแปด
สิบแปดพร้อมแล้วจุดสนวน
เอาเข้าเข้าสนามแล้วจุดเนอะคณะกรรมการนั่งอยู่ที่เดียวเนอะ เออ อ่าถ้ามันหมดตัดหูเนี่ย
รางวัลขวัญใจประชาชน ได้แก่
อ่าจุดแล้วครับวันบอกที่สิบแปด
เผาละ
หมายเลขสองนางสาวปวีณารูปสูงเจ้า
ผ่านสายตาคณะกรรมการไปแล้วนะครับ
นะ ขึ้นสุดลงสุดนะ
ตัว ครับผม
อ่า
คะแนนนะครับ
เก้าสิบคะแนนครับ
เก้าสิบคะแนนเนอะ
อ่า
เอาละครับ
ขึ้นดีเลยดีหือเหม อ่า อ่า
บอกที่สองเก้าครับเผาละ
อันประจาแต่ตั้งอื่นเนอะ อ่าผมว่าพอดีเนาะ พี่จายหลาย
เบอร์สามสิบเอ็ดนะครับเข้าเผาละ
เอาสามสิบเอ็ดกำลังเข้าเลย
กลัวได้เด้อเก้าสีมีนะ กลัวได้เด้อเก้าสีมีนะ แต่พันโลงอะ
อ่าผ่านพ้นไปเนอะ เบอร์สามสิบผ่านไปนะครับ
สามสิบนะครับ
ตึงขึ้นตึงห่มตึงดำหลังหกสิบห้าคะแนนเนอะ นี่ เนอะ
เบอร์สามเอ็ดครับเข้าเผาละ
อ่า เอาอย่างนี้
ผ่านสายตาคณะกรรมการไปเรียบร้อยนะครับ
ครับอ่าท่านรอดก็คือ ห้อยพระรอดละปูน
ถ้ารอดกว่านี้นะครับเก้าสิบคะแนนนะครับ
ปอโต้เก้าสิบห้าบ่ แต่มันหมดรอดเนาะ
ไปไหนไปไหนบรอดนะครับ
อ่า อ้าวได้
สิบคะแนน
รายแก้สนวน เอาเบอร์สามสิบสองเข้าแล้วครับสามสิบสามเก็บตัวเลยเนอะ
สามสิบสอง จุดพร้อมแล้วจุดเลยต่อไปสามสิบสามต่อ
พร้อมแล้วเผา
สามที่สองพร้อมแล้วจุดเลย
เอาใส่นวลใส่ละ เรียบร้อย อ่ะผ่านพ้นไป
ผ่านเบอร์สามสิบสอง
อ่ะ ยกสั้นเนอะเอียงซ้ายเอียงขวา พุ่มกว้างดอกคนก็ใส่แต่ ก็ได้อยู่ แปดสิบคะแนนครับ นี่
เอาสามสิบสามประมีนเลยผ่านไปต่อไปเบอร์ที่สามสิบสี่
เบอร์สามสี่เข้า
สามสิบสี่พร้อมแล้วจุดชนวนได้เลย
อ่ะจุละ
เบอร์ที่สามสิบสี่
จุละ อ่ะจุละครับ
ขึ้นเป็น เอาแล้วครับ
เอาผ่านไป แต่เอียงซ้ายเด้อพี่ไอ้เด้อ
ขึ้นมาตรงนะเอียงเอียงนิดๆนะครับ
มันมันโอ้กับมัน เอาที่จริงนะเอากับมันเอียงซ้าย เสียงกระจัดแกรดพุ่ม ก็ แปดสิบสองคะแนน
โอเคนะครับโอเคพร้อมแล้วเผา
โอเคเออ
เบอร์สามสิบห้านะครับ
เอา
ถ้าเผาบอลได้ก็จุดเอา
ดีเนาะ
เอาผ่านพ้นไปเบอร์ที่
ผ่านพ้นไป นะครับ มันบาเรียบนะครับ
ครับผมมันขึ้นมา
ห่มซ้ายห่มขวานะครับ
ครับ
แล้วห่มตั้งกลางมันจะขึ้นดีหน่อยเอาต่อไปเบอร์ที่สามสิบหกนะครับ
ได้หกสิบห้าคะแนนนะครับบอกตะกี้
เจ้าศาลาเบิกไฟเบอร์ที่สามสิบหก เหมือนเดิมนะครับ
อ่า
ขึ้นดีขีด มือขีดตั้งขวานะครับ
เออมันออก
เอาไปเลยนะครับสิบคะแนนนะครับ
สิบ ครับผมบอกต่อ
ศาลาบอกไฟเบอร์ที่สามสิบเจ็ดพร้อมแล้วจุดเลย
ต่อไปเบอร์ที่สามสิบเจ็ด
ได้เลย ยอมเลย เอ็กซ์ไม่สนนะ
อ่า
เอาละ
เอาละ
ใส่ตาคณะกรรมการไปนะครับเบอร์ที่สามสิบเจ็ดนะครับ
เออ สามสิบเจ็ดขึ้นลงเรียบ ประมาณดอกที่ ใสอ่า
อันนี้ได้ร้อยห้าคะแนนเนี่ยคะแนนเจ็ดร้อย
อ่าคณะกรรมการพอแล้วเนี่ยมันเอียงซ้ายน้อยแปดสิบแปดคะแนน อ่ามันเอียงซ้ายนะครับ เบอร์สี่สิบ เบอร์สี่สิบผ่านไปเนอะ เบอร์สี่สิบเอ็ดครับ
เบอร์สี่สิบนะครับ ขึ้นพอดีอยู่นะครับ
ใช้ได้
แปดสิบเอ็ดคะแนนนะครับ
บอกที่สี่สิบเอ็ดนะครับ
แต่ขึ้นดีนะบอกนี้แต่ลงมาเรียบเลย
ลงมาเรียบ
อ่าลงดังทุบอ่า อ่า บอกนี้มีตำหนิ เออบอกนี้นะถ้าถ้าลงเรียบเรือนี้จากก็โทษมันขนาด อ่าบอกนี้ได้คะแนนแปดสิบคะแนนเนอะ ที่สองที่สอง
เบอร์ที่ยี่สิบสองที่ยี่สิบสองครับพร้อมแล้วจุดได้เลย พร้อมแล้วเผา โอเคนะครับผ่านสายตาคณะกรรมการเรียบร้อยนะครับ
โอ้ ผ่านสายตาเนอะ เออ
เอาคำเดียวนะครับเดี๋ยวคณะกรรมการได้พ่อบอกไฟครับนะครับว่าบอกไฟตัวนี้
เอา เอาพิ พิจารณาอยู่
เออ